สปริงก็ยังไม่เข้าเบ้าอ่ะ
ครับ
เดี๋ยวเราซ้ายทีหนึ่งแล้วเดี๋ยวเลยไปตรงโน้นอีกทีหนึ่ง
ซ้ายไปแล้ว
เอาขวาไปก่อนฮะแล้วเดี๋ยวขากลับเราไปตรงโน้นอีกทีหนึ่ง
อ๋อครับ
ไปเลยฮะยาวเลยออกซ้ายไปเลย แซงซ้ายไปเลยเขาจะเลี้ยวขวากัน ลองแตะเบรกดูก่อนดิถามมันดูก่อนเป็นยังไง มีความต่างไหมครับแตะแรก
ครับ
โอเคลุยเลยทีนี้ อ๋อเมื่อกี้ลืมผ่านแถบนี้ <laughs> เป็นไงครับ
อ๋อ
เป็นไงครับความรู้สึก
ความรู้สึกรู้สึกว่ามันหนืดลงกว่าเดิมเยอะครับแต่เดี๋ยว
เออเออ แตะแล้วมันคือถามแล้วมันตอบ
ใช่
เออมันถามแล้วมันตอบมันไม่เหมือนเด็กดื้ออะ
ครับ แต่เก่าเราก็ว่ามันก็พอสมควรแล้วแต่ว่าแม่แต่อันนี้
มันก็ เออ แต่มันแต่มันยังไม่ มันหยุดนี่มันยังไม่หนักแน่นอะ
ใช่อันอันอันนี้เยอะกว่า
ไอ้นั่นมันโคมคามอะไรอย่างนั้นเลยเนี่ยลองดูนะขาขึ้นสะพานเรายังไม่ต้องเบรกขาขึ้นนะ
ครับ
เดี๋ยวเราไปเบรกขาลง ส่งไปเลยครับ เอาเร็วๆก็ได้ไม่เป็นไร เบรกครับ เป็นไงครับ อื้อหือเลยเหรอ อื้อหือนี่หมายถึงไงใช้ได้หรือใช้ไม่ได้
ใช่ฮะ
<laughs> มัน
ใช้ได้มันคือมันมันลง
มัน มันลงทั้งคัน
ครับใช่
มันมันเกาะเนินลง
ใช่ใช่
ของเดิมนี่มันหน้าทิ่มๆอืม
ใช่ มันกระดกกระดก
ครับ สวัสดีทุกๆท่านครับที่เข้ามาแล้ว เอาลองดูฮะอีกสะพานหนึ่งทิ้งระยะได้ไม่เป็นไรมอไซค์วิ่งเลนซ้ายอย่างเดียวโอเคเรา เดี๋ยวเจ้านี้เขาเบรกขาขึ้นเราไม่ต้องเบรกขาขึ้นฮะ สวัสดีทุกๆท่านครับขอบพระคุณมากที่เข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อย เป็นไงครับ
<laughs> อ่า
ถามเมื่อไหร่มันตอบเมื่อนั้นเลย
ใช่
มันอย่าง สมัยก่อนนี่ อะไรนะโทรศัพท์ สามจี ว่าโอ้โหเท่แล้วเดี๋ยวนี้ สี่จี เวลาจะ ห้าจี อยู่แล้ว <laughs> เนี่ยฮะมันอย่างเงี้ย มันต้องไวถามปุ๊บตอบปั๊บอืม ทีนี้เที่ยวสนุกแล้วนะ
ครับ จะได้สบายใจขึ้น
อืม เออเออเออเป็นไงฮะช่วงล่าง
ครับใช้ได้ครับก็
ใกล้เคียง feel ใกล้เคียง เอ็กซ์ ห้า ไหม
<laughs> ใกล้เคียงอยู่อะใกล้เคียงอยู่
ใกล้เคียงนะ
แต่มันยังไม่ไม่
มันยังไม่เหมือนหรอกว่าโอ้โหโครงสร้างรถเป็นคนละแบบ
เออมัน มันยังไม่
อันนั้นเขารถเก๋ง
ไม่เนียนยังไม่เนียนเท่ากัน <chuckles>
อืมอืม อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเรากลับรถแถวนี้ฮะ เลนซ้ายเลย ซ้ายเลยฮะซ้ายมากๆเลยอืมพอ โอเค ลืมให้ลอง เอ บี เอส เดี๋ยวลองได้ฮะขากลับก็ได้ลองขากลับ ดูตรงไหนที่เป็นทรายอะฮะ
ครับ
เนี่ยเนี่ยไหลทางอะไรเนี่ยมีทรายเราก็ลองได้เลยเลยถังสีฟ้าไปรู้สึกว่าจะมีทราย นั่นนะฮะอืม ลองเลยเข้าไปเลยโผล่เข้าไปกระแทกเลยฮะ เป็นไงครับ
ครับข้างหลัง
รู้สึกว่าข้างหลังมีแล้ว
ครับมีแล้ว
เมื่อก่อนนี้ไม่มี
ครับ
เมื่อก่อนนี้ไม่มีข้างหลัง เอ บี เอส มันมีนะแต่มันไม่ทำงานเพราะดำมันไม่มีแรง
อันนี้น่าจะเผื่อได้สบาย
ครับอันนี้ ทีนี้ไปไหนไปกันจะขึ้นดอยไหนก็ได้แล้ว
ครับ
เมื่อก่อนนี้พอบอกว่าขึ้นดอยนี่นึกถึงขาลงเลยอ่า เป็นไงครับ
อืม
อยู่ในการควบคุม
ครับเอาอยู่เอาอยู่
เอาอยู่นะนี่คือถนนมันต่างศักนะเมื่อกี้เนี่ย
ครับ
แต่ถ้าถนนลื่นนี่ มันไปตรงๆ ถ้าเป็นถนนเปียกแฉะเงี้ย เอ บี เอส ทำงานก็ยังไปตรงๆอืม
ครับเข้าใจเลยอันนี้
ใช้รถใช้รถมาหลายคันนี่จะรู้แล้วอืม
นี่ขนาดยังใหม่ๆยัง
อย่างฮะเริ่มคือทำปุ๊บนี่ต้องต้องต้องรู้สึกเลย
ครับ
ไม่ใช่ว่าทำวันนี้เดี๋ยว run-in ก่อนไม่ไม่ต้อง run-in นะลุยเลยฮะมีแต่ลุยอย่างเดียวมีแต่ลุยเลยไม่มี
อ๋อ
run-in ลองเปลี่ยนเลนดูฮะโชคเป็นไง
ครับ
มัน อยู่ในมือเรา
ครับ
อืม อ่าลองแตะเบรกดู เป็นไงครับ
มันลงมาด้วยกันตลอดเลย
เออ ถามเมื่อไหร่มันตอบเมื่อนั้นเลยนะนะ
<laughs> เออครับมันลงมาด้วยกันเลย
เออ เออเออมันมันเหมือนกับ อยู่อยู่ที่ใจเราจะสั่งขาสั่งมือเราเลย
ครับ
อืม อันนี้ อันนี้ผู้พี่ผู้หญิงคงจะเลิกบ่นแล้วว่าเมานะ
<laughs>
ใช่ไหม
ครับ
<laughs> ลองแถบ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 เนี้ย
เออใช่
เออลองดู
อ้าว
อืม
ไม่มีเหมือนกันแล้วเนี่ย
อ่า
ไม่
แต่ของผมยังมีมากกว่าเพราะยางผมแข็ง
ใช่
ใช่ไหมอันนี้
ใช่ครับ
อืมอืม
เพราะอันนั้นมันมันจะยางแบบ
เออยางมัน all terrain ไงอันนี้อันนี้ยางเป็น
ครับ
เอช พี มันจะยางถนนมันจะไม่มันจะนิ่มกว่า ผ่านแถบนี้ไม่มีตึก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  จะลองอีกไหมเนี่ยแบงค์รถมันแต่มันรถติดแล้วเกินนะ
ซ้ายไปก็ได้
ซ้ายดีกว่าอืมเอาเอา
ครับ ไม่ต้องลองแล้วครับอืม
รู้แล้วนะ
ครับรู้แล้วอื
<laughs>
มใช้ได้
เสียได้ตังค์ไหมเนี่ย
โอ้ยคงไม่หรอกครับ
อืม
คุ้มคุ้มครับ
คุ้มไหมคุ้มนะอืม
ชอบมาก
ชอบนะอืมจะเสียตังค์แล้วยังยิ้มได้อะ <laughs> เพราะเพราะยัง
โอ้ยยังสบายอยู่
ยังไม่ได้จ่ายไงนี่ลองเสร็จแล้วพอลองแล้วคือไอ้กำลังจะจ่ายตังค์แล้วจ่ายแล้วสิ่งที่เราจะได้อย่างเงี้ย
ครับ
มันมันรู้สึกไม่เสียดายแต่ถ้าหากว่ามันมันไม่อย่างที่เราคิดนี่อืมมัน ทำหน้าใจจ่อยอย่างเงี้ยมีผมเห็นในคลิปมีทำหน้าใจจ่อย <laughs> แต่ไม่ใช่คลิปผมแต่คลิปคนอื่น
ก็มันยังไม่มัน อืม มันยังไม่ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดอันนี้เราเราแบบ
เออเออ
พอใจอ่ะ
ครับ นี่ถ้าเพื่อนดูอยู่นี่จะบอกเพื่อนว่าไงดีเนี่ย
ครับที่นี่แน่นอนนะ
อืม ให้
ไว้ใจได้แน่นอน
ครับให้ตัดสินใจเองด้วยไม่มีเข็นไม่มีดัน
ใช่ครับใช่เลย
เออ
ให้เครดิตอายุราชการแล้วแหม
<laughs>
มากมายมหาศาลไม่รู้จะว่าอย่างไร
คือให้เลือกเอาเลยใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เราจะไม่ซีซัวดันเอาเธอดีดีจบจบ เจ็บหรือจบอะไรไม่เอา ให้เลือกเองตัดสินใจเอง อย่าลืมนะครับสองหมื่นกิโลหรือหนึ่งปีอันไหนถึงก่อน เข้ามาเช็คครั้งหนึ่งไม่มีค่าแรง
ครับ
ปลอดค่าแรง ฟรีค่าแรงตลอดเลยยาวเลย คือถ้าผมจะบอกว่าแหมรับประกันตลอดอายุการใช้งานมันเหมือนโม้ไงผมเลยบอกแค่สามปีไม่จำกัดระยะทางแต่จริงๆแล้วหลังสามปีถ้าเข้ามาให้ผมเช็คผมก็ยังไม่มีค่าแรง ไม่มีมีแต่ค่าผ้าเบรก <laughs> เพราะชิ้นส่วนอื่นๆนี่ผมเรียนตรงๆมันไม่กี่บาท บางตัวมันไม่กี่ตังค์เงี้ยอ่ะมัน มันถึงเวลาต้องเปลี่ยนเงี้ยอืม เนี่ยไหลทางเนี่ยลองโผล่ลงไปเลยฮะฝาท่อฝาท่อเนี่ย ขึ้นมันละเออ เออเป็นไงฮะ
ครับ
ต่างไหม
อืมต่างนะ
ต่างนะ ครับ
ช่วยได้เยอะเลย
ไม่เคยได้เยอะนะไม่ผิดหวังนะฮะ
ครับไม่ผิดหวังฮะ
ครับ ครับขอบพระคุณมากครับที่วางใจผมครับขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมครับ
ครับ
ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะ ขอบคุณครับ เอาไว้ ชมคลิปหน้าต่อไปครับ วันนี้มีหลายคลิปฮะลองเลื่อนดูครับ สวัสดี